Emerald ฮะหนึ่งร้อยก้อนกว่า เอ้ยเหมือนเอ้ยสีฟ้าเป็นสามคนเอ้ย
ปูนแล้วไอเกมไอเกมคนไทยคูณเราเห็นแล้วเองโคตรโหดเลยปูน
ไอ้ปูนยังมีคนยังมีคน
เออ
generate อยู่อีกสองคนอะ
ปูนเองเองสอบสามวิชาเองใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเหรอเพราะเองบอกว่าเริ่มสอบแปดโมงเสร็จเก้าโมง
อันนั้นเราพูดผิด
ตัวตำตุ้มตุ้ม
แล้วเริ่มแล้วปูน
มันเสร็จกี่โมงเราจำไม่ได้อ่ะ
อ่ะเอาประมาณนี้แหละก็แปดโมงถึงกี่โมงอะ
อืมไม่ เออประมาณแปดโมงมันวิชาละหนึ่งชั่วโมงใช่ปะก็บวกไปเป็นสามชั่วโมงก็ต้องเป็นสิบเอ็ดโมงพักวิชาละห้าทีก็เป็นสิบเอ็ดโมงสิบห้านาที
แล้วพอตอนพักนี่ปูนไปนั่งไหน
ก็นั่งอยู่ในห้องหรอกเขาให้นั่งตรงโต๊ะสอบอะ แล้วคือแบบเราเราดูโต๊ะนะถ้ามันเป็นห้องเรียนไงโอ้โหมีคนทำสัญลักษณ์ไว้อย่างใหญ่
อืม อื
คืออะไรวะสัญลักษณ์อะไร
ม
แล้วก็แบบมันจุดเล็กๆแต่แบบเราดูโอ้โหรูโบเหมือนมีคนขุดเหมืองไว้
เฮ้ยมีคนมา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 
ไอ้เหี้ย เจนนี่
Come on man
เจนนี่เจนนี่
Come on man
ฟันก็ฟันนี่ไม่ใช่พ่อ โอ้
ไอ้นี่ค่ะ
ลาบคาบเลยว่ะบู
ออกกระซื้อเกาะไม่ทัน
ไม่ได้ ซื้อเกาะไม่ทันตะโกนร้องแตก
เฮ้ยแล้วเองนั่นเหล็กห้าสิบก้อนนะเมื่อกี้
โอเค
ไอ้ปืน
โอเคเขาให้เดี๋ยวใส่กล่อง
ก็
ไม่เรามีเอาไปเอาไปเรามีเรามีเอาเอามาเอาดิ
เอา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 
เกาะผม อ่ะไอแซคเขาให้ต่ออีกยี่สิบก้อน อยู่ในกล่องเฮ้อ
ไอ้จ้างให้ emerald ต่อร้อยก่อนหยอกหยอก
พ่อ
แต่เราเคยถือจริงนะ emerald ร้อยก่อน
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเกาะกลาง
ไอ้นี่ มันจะบอกมันจะบุกมาพร้อมชุดเกราะเหล็กไม่เอานะ เราจะตกกระยามาเลยอย่านะอย่านะอย่านะ
แล้วก็บุกพร้อมด้วยชุดเกราะเพชรดิ
อย่านะ
ถึงเวลาสไตล์ modern
โอเคเราตั้งการ์ดคุ้มกันไว้อย่าให้มันบุกตั้งการ์ด
โอ้ตอนนี้เราไม่สร้างโปรเจกต์สไตล์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สไตล์สไตล์ modern
สไตล์ modern อีกแล้ว
เย้ดู
ไม่เราเล่นเก็บแต้มเราไม่ได้เล่นสไตล์ modern อะไร
โอ้คุณไปออก
เราใกล้ได้เยติแล้วเราอยากได้เยติเราอยากได้แก้วน้ำโอ้โหเราอยากได้แก้วน้ำไหมแจ๊ค
โอ้โหโอ้โห
แก้วนะอย่าไปซื้อไอ้ลาดช็อตปืนใหญ่มาตั้ง
เอาไปเถอะอันนั้นอะของกระจอก
อ้าว
F จริง
เฮ้ยมีคนได้มีคนได้ hoverboard
ไอ้จ้ายิงตัวเองนะยิงศัตรู
มีคนได้ hoverboard
ยิงไม่เป็น
มันจะต้องไปง่ายๆแน่ๆเลยบ๊ายบาย goodbye
โอ้ยปูนจะปูนไปเอา hoverboard ดิปูนจะได้ไปสไลด์ใน Pet Simulator X hoverboard
อุ้ย
เรามาเดินมือเปล่า
ว่าบอกเกมกระจอกนั่นไงบุกมาก็เป็นศพอยากเป็นศพก็บุกเข้ามาเด็
วัน วันนี้วันนี้เราไล่ขุด lucky block อย่างเดียวเราไม่สร้าง
ไอ้น้อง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 
อุ้ยมันเอามันเอามันเอาไอ้นั่นไปมันเรียกมันเรียกว่าอะไรวะธนูอะ
ระเบิดแล้วสลับตัวเขาเรียกระเบิดสลับตัวหน้า
หน้าม้า มันมันเอาหน้า
ไอ้ทำไอ้อ๋อ
ไม้หน้าไม้
ไม้ไป
เอ้ยหน้าหน้าไม้โหดจีจีแล้วมีคนโหด
หน้าไม้มันชื่ออะไรนะกระสุนแดงๆ
cross bro
คอสโบคอสโบ
เออคอนโบ
เฮ้ยพวกเองเขามีเหล็กแปดก้อนเอ้ยไม่ใช่
เรื่องพ่อหยอกหยอกหยอก
เออ เอ็มมาเล่าเขาไปแปดก้อนเลยนะเว้ยเขาจะสามารถชิดเกาะเพชรได้
โอ้เดี๋ยวไปเก็บเพชรมาพัฒนาบ้านเมืองประชาชนไป
เอ้ยเดี๋ยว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 
จะไปเก็บอยู่ก่อนหน้านี้โดนไอ้ยไม่ให้ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เผลอ drop ลงโลก
แล้วขอเองเวทใช้แค่ยี่สิบนาทีในการพัฒนาประเทศดีกว่าคนบางคนที่ใช้เวลาแปด
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาไปเอา
แปดปี
เฮ้ยรู้ป่ะเราสามารถทำ tier สามภายในไม่ถึงสามนาทีได้
เดี๋ยวพวกเราตาย อะไรนะ
ปูแล้วเราเราเรามีเพชรเรามีเพชรสองเมตรปูเราไปขโมยจากสีเขียวมาเพชรสองเมตร
เอามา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 เกือบเกือบ up เกือบ up ได้แล้วเกือบ up ได้แล้วจี
ทิ้งไว้ตรงถาด
ช่วยด้วย
ไอ้พัดถ้าเก็บระวังเป็นศพ
เอ้ย
เดี๋ยว
ปู
ช่วยด้วย
ตูไล่สลด
น
ช่วยด้วย
ระวังจะได้ไปนอนเป็นศพที่โรงพยาบาล
เขามีสิบ emerald
เยโร่
เอาเฮ้ย
เยโร่พัดถอยพัดถอย
เฮ้ยคุณสำคัญ มันโดนกระทืบ คุณสำคัญโดนกระทืบไปด้วย
อย่าจะตาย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 ไม่ใช่บ้าตาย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 
ไอ้พัดอย่า drop อย่า drop อย่า drop อย่า drop
โอ้ยสิบ emerald โอ้ย
ก็บอกว่าห้าม drop
เราไล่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 อยู่เราไล่อยู่
ห้าม drop พัด
โอ
เราไล่อ้ยู่
ย
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ไปเอาคืนมาไปเอาคืนมา
สิบ emerald เลย
เราไล่อยู่เนี่ย
ไอ้ไอ้พัดกำลังไปเอาคืนให้
โอ้
เราไล่อยู่เราไล่อยู่เราเป็นสายลับ สายลับสับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเอ้ยกลับบ้านไป up ก่อนเดี๋ยวเพชรหายเดี๋ยวคราวนี้หายทุกเพชรแต่ถ้า emerald
มันจะมันจะล่อเรากลับบ้าน โอ้ยเดินติดเดินติดโอ้ยมาดิมาดิกลับมาไฟกันเหรอมาดิมาดิบ้านมันให้ดาบพี เละ
เคียวมาดิเปิดกล่องธรรมดาได้เคียวเนาะ
เราแพ้โอ้โห
ไอ้ปูนมาตรงกลางไอ้ปูนตรงกลางตรงกลางตรง
อ้าวแล้วเปิดกล่องธรรมดา
เราเปิดกล่องธรรมดาได้เคียวไอ้
กลาง
ก็เรื่องของเคียวดิเรื่องของกู
น้องมา
ตรงเกี้ยวตรง
ปูนเอาเคียว
เคียว damage
กลางตรงกลาง
มา เลย ปูนถ้าเคียว
damage ห้าสิบมาดิ
โอ้ย
ปูนปูนถ้าถ้าตายเคียวหายปะ
damage หาย
ไอ้ปูนมาตรงกลางโอ้เพชรสิบ
จะเหลือเหรอ
emerald เลย
ไอชิบหายชิบหาย
บุกมาแล้วบุกมาแล้วบุกมาแล้ว
แล้วไอ้คิดสภาพดีมันก็ได้ไปแล้วอ่ะเนี่ยแล้วมันก็ต้อง โอ้
โอ้ปูนเองอ่อนวะปูนแล้วไหนเพชรเองที่บอกจะไปพัฒนาประเทศอะยังไม่ up tier เลยอะ
เออลืมเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเห็นไอ้คนที่ฆ่าพัดเดินผ่านหน้าก็มันวิ่งไป
ข้างหลังข้างหลังอ่ะข้างหลังไอ้ปูนเขามาแล้วไปบุกพร้อมกันไอ้ปูน
ปู เดี๋ยวเดี๋ยวพัดพัดเดี๋ยวพัดได้สิบ emerald นี่คือได้กลับมาไหมหรือมันขโมยกลับไป
มาคาร์บอยมาผิด
โอ้โหแล้วเมื่อกี้เราไล่ฆ่ามันไม่ได้แถมเราตายเองเอ้ยเรามีเพชรสี่เม็ดเดี๋ยวเราเอาไปพัฒนาประเทศ
เออ
เพื่อนพวกเราเพิ่งเกิด จี จี
เราเรามีเพชรสิบเม็ดเอ้ยเรามีเพชรสี่เม็ดเดี๋ยวเราเอามาพัฒนาประเทศ
ไอ้แจ็คเอามาเอามาเราเราขาดเราขาดเราขาดอีกสี่
โอ้ยแพ้ทุกคนเลย
ไม่เอาเรา up tier ไปแล้ว
ไอ้แซค
อะไร
เรื่องเรื่องไอ้แซคไม่ให้ก็ไม่ให้ไอ้แซคยังไม่ได้อัพ
เอ้าเราพัด เอ้าเรา up ไปแล้ว
เออไอ้แซคยังไม่ได้อัพเราอัพ
เรียบร้อยสิบ emerald
เอ้าเอ็ง เอ็ง up เอ็ง up ซ้อนแล้วเหรอโหยคุณ
อัพซ้อนกับผีที่เรากดก่อน
โอ้ย สิบ emerald เอ้ยพวกพวกสีแดงมาสีแดงมา
ก่อนที่เที่ยวพีงอ่ะ
สีแดงมาสีแดงมาตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เอ้ยตกลกตกลกก็เรื่องของสีแดงเดี๋ยวมันจะเรื่องของกูหยอกหยอกหยอก
เอ๊ะ
ฟันฟันว้าว
เอาหาย
ยังไปช่วยไม่ได้ตูตกโลก
ยิงยิงยิงไล่ไล่ไล่อย่ามาเทนกูเทนกู
อย่าตามอย่าตามเพื่อนเราทำไมมัน
นะ
เอ้ย
ตามโว้ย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 มาเด้มา
โอ้
เก็บเคียวไว้ในกล่องก่อน
เด้มาเด้มาเด้
อุตส่าห์
มาเด้
เยอะ
เก็บตั้ง
มาเด้
เรากลัวแตก
นานอะ เดี๋ยวเขาต้องไปเดี๋ยวเขาต้องใส่ชุดเกราะเหล็ก
ได้ได้ได้ฆ่าได้ได้ได้เพชรมาห้าเม็ดได้เพชรมาห้าเม็ด
ใครมีเพชรหนึ่งเม็ดบ้างอะขาดอีกหนึ่งเม็ดจะ up tier
ไม่ต้องไม่ต้องขาดหนึ่งเม็ดหรอกเรามีหกเม็ด
เฮ้ยตรงตรงนั้นตรงนั้นเรามีโอกาสได้เหล็กเบ็ด
เรามีหกเม็ดโว้ย
ไอ้แซคเรามีเยอะกว่าเอามา เร็วๆเจ็ดเม็ด
เองมีกี่เม็ดอะ อ่ะเอาเม็ดที่แปดไปไป
เดี๋ยวเขาขอไปเอา lucky dog เอ้ย lucky dog เอ้ยไม่ใช่ lucky block
อีกอันอีกอันถัดไปเราจะเอาไปกักซื้อชุดเกราะซื้อชุดเกราะเพชร
มันมันใช้ emerald
อ้าว ยาดูยาดูยาดู ยาดู
แต่ไอ้ซักไอ้ซักมันกลัวนะแล้วแบบคือเรามีเพชรให้มันนะเว้ยแต่สุดท้ายมันไม่ใช้
อ่ะเดี๋ยวเราเพชรไปซื้อความทนของเกราะ
เฮ้ยหนีออกจากสีฟ้าหนีออกจากสีฟ้าใครอยู่ในสีฟ้ามันจะฆ่าดิหนี
เฮ้ยใครเอาใครเอาปืนใครเอาซีโฟลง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 วะน่ะ
หนี หนี ทุกคนหนีทุกคนหนี
อีกสามสิบวิไม่
หนี
ซีโฟลงสีฟ้า
หนี
สีฟ้ามาสีกูไม่ใช่เหรอวะ
ยายแซก พึ่งอย่าพึ่งถ้าสมมุติมีคนเข้าไปมันทำการคิวทั้งสีแบบเดินเข้าสีอะไรมันจะคิว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวปูนงั้นเราต้องหนีออกจากบ้านตัวเองใช่ไหม
ใช่นั่นไงเพื่อนเกิดใหม่แล้วมันมันคิวละมีเพื่อนมีเพื่อนคอยใช้ดูว่ามันระเบิดหายหรือยัง
เชี่ยมันใช้กระสุนวงจักรมันเอ้ยมันใช้ดาวกระจายวงจักรไอ้เชี่ยมัน
เออ เออเออคือคือ
ตาย
คือคือ
ใช้ดาวกระจาย
เอ้
ก็บอก
วงจักร
ยสีแดง
แล้วให้
อะ
สีแดง
เอาเพชรมาให้
นี่ดูดเวลาไปถึงที่
อะไรวะเมื่อกี้มันใช้กับดาวกระจายวงจักรเราติดสตันยาวเลยโอ้
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เออเมื่อกี้
ก็บอกแล้วให้เอาเพชรมาให้เราไม่ฟัง
เราโดนดาวกระจายวงจักรอะพาร์ท
เขาเป็นคนไป
ไอ้พาร์ทไอ้เวน
ไอ้บ้าไอ้เพื่อน
แล้วเอ็งโยนแล้วเอ็งโยนไปเอ็งเอ็งเอาเราเข้าไปในนั้นกับเพื่อนอีกคนไอ้กับไอ้ฝั่งศัตรูแล้วมันก็ฟันเราอะ
ไม่ใช่ ไม่ ไม่
รู้ไหมเอ็งเอาเพชรหนึ่งเม็ด
เอง
emerald เจ็ดเม็ดไปทิ้งให้มันหยอกหยอก
เอ็มเมอรัลหนึ่งเพชร
เองเอง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้าเอ้าอยู่ดีๆ
นี่ลิ้นพัน
emerald เด้งมาใส่เราสามเม็ดกับ diamond สองเม็ดอะไรวะอยู่ดีก็เด้งมาเฮ้ย
โอ้ยแซค
ไม่ไม่ไม่
โง่
ตอนแรกเขาอะจะปาใส่มันเพราะไม่ให้มันไปบ้านเราแต่เขาไม่คิดว่าไอ้แซคจะเดินมา
ดาวดาวกระจายวงจักรอะ
ก็จริงอ่ะ เห็นคนเห็นคนวงจักรก็ต้องหนีแล้วล่ะเป็นเราเราไม่อยู่ลูก
เราโดนดาวกระจายวงจักรแบบผสมกับสัตว์หางหางกี่หางวะสีประมาณนั้นนึกไม่ออก
เฮ้ยเปิดไอ้บอกได้ระเบิดตื้อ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 
เออ แปดหางไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรามีเพชรหกเม็ดเรามีเพชรหกเม็ดเดี๋ยวเราเอาไปอัพเทีย
เราขาดอีกหกเม็ดจะอัพ
อุ้ยเสียวเสียวเสียว
tier สามเราขาดอีกหกเม็ด
ว้าวว้าวว้าว
ได้ได้
จะอัพ tier สาม
ว้าว
เอาไปเลยโอ้ยนี่เอาไปดิ
ไอ้นี่กำลังเดินกลับบ้านอย่าเพิ่ง drop เล่นน่ะ
เฮ้ยเราตกตายโอ้โหจบหยอกหยอก อุ้ยเราได้เราได้ที่ปลาเฮ้ยเฮ้ยสีแดงมาเราได้เราได้ที่ปลาสลับล่างสลับล่างอ้าวไม่สลับล่าง
จะร้องไห้ นั่นเหยื่อเราทุกคนนั่นเหยื่อเราเฮ้ย
เฮ้ยป้องยาสลับล่างยาสลับล่างเราเราจะใช้ยาสลับล่าง teleport มันมาหาบ้านเราอ้าว
รีบมาดิไอ้
เอ้ยเขาใช้กระสุนวงเขาใช้กระจายวงจักรในการเอาตัวรอดจากพวกศัตรูเออ
เดินนั่นเดิน
ป
ทั้งทั้งหมดูมาได้
ขาดอีกสอง
นเองจะเอาไปเพชรอะ
ไอ้สักยังไม่ให้สักทีเนี่ยรออยู่เนี่ยเอามา
อ่ะเอาไปหกเอาไปหกเม็ด emerald เราจะกักไว้ สายกักเว้ยมายืน เอ เอฟ เค ได้เวลายืนเอ
เอ้ย lucky dog เอ้ย
เอฟเค
lucky block lucky dog เลยเอ้ยสีสีเพชรเพชร
You can see I am mine
เพชรเราเพชรเราเพชรเรา
เอาจริงเราก็มีเคียวกะจะให้ไอ้ซักนะเพราะเคียวมันเทรดกันนะทั้งกล่องได้แต่ก็ไม่ให้ละ
ปู
พวกกัก
นขอได้ไหมขอได้ไหม
ไม่พวกชอบกัก
งั้นเราไม่เป็นไร
เอ้ยเพื่อนเพื่อน lucky block lucky block สีม่วงแถวๆนี้เลย
ไม่ปูนเห็น เคียวก็เคียวเว้ย นี่ไงพูดปั๊บแล้วเปิดได้เคียวเลยปูนไม่เป็นไรหรอกพูด
ไปไปไปดิ ไอ้บ้านเราเก็บกระทืบพัดเราเก็บทุกคนน่ะในในที่เมื่อกี้อะเราเก็บทุกคนอะมาดิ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 
ปูนปูน เราพูด เรา เราพูดไปพูดมาเราได้เคียว
เฮ้ยจริงเหรอ
เออแล้วแต่
เฮ้ย อาร์พีจี
หยอกหยอกอุ้ยเราได้ยาสิยาธาตุ
อ้าว
ไอ้พัด
น้ำขาวอะ
ไอ้พัดเราเก็บสี่คนรวด
ปูนปูนยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินมันดีไหมเราได้ยาธาตุน้ำขาวมา
ใช่
ไหนขอดูก่อนไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวกินมั่วเดี๋ยวกลายเป็นเป้าเล็งเหมือนตาที่แล้วโดน
อ้าวได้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 ขวดแล้วนี่ได้สองขวดเลย เนี่ยอันเนี้ย
ไอ้ยานั้นน่ะโหดไอ้ยานั้นน่ะโหด
เฮ้ย พวกเอง เขาเอาดอกกระสุนเอ้ยเขาได้เอาเอาดาวกระจายวงจักรมาบวกกับเออ
ปูนเอาไปเลย
อาร์ พี จี เนี่ยเขาจะเขาคิดว่าน่าจะเป็นการ combo ที่ดีมากเอ้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะกล่องพลาสติกเหรอ
เป็นเป็นมันเป็นแบบแบบพอพอวางปุ๊บนั่นไงว่ากำลังจะพูดเลย
ว้าว อะไรวะเนี่ย
มันเอาไว้สำหรับสร้างโล่ฉุกเฉินไอ้นี่ก็ใช้เล่นเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่อยากจะโม้อะครับดูดูตัวผมนี่ครับ
พวกเองเดี๋ยวเขาไปเอาเออ emerald มาให้อันหนึ่ง
ทุกคนถ้าเรายืนพร้อมกันน่ะแล้วพอ lucky block มันตกมาเราจะได้สามกล่องเพราะฉะนั้นเรามานั่งกักกันดีกว่า
อาจอาจจะไม่ได้สามกล่องอาจจะแย่งกัน
อ๋อเหรอ
อุ๊ยได้วิญญาณ
อาจจะ
อ่ะบูได้ไหมไอ้กล่องเนี้ยบูได้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้
เอาได้ ชี้เขียวหยอก
มันยังมีแย่งกันเป็นบางครั้ง
โล่ราชัน โอ้โห โอ้โห
ให้มีเพชรเยอะๆมาให้เราหน่อยนะเราจะอัพ
เฮ้ยเลดเบดเลดเบด
tier สอง
เรามีไม่เยอะเรามีแค่สี่เม็ดเอง
เออเอามาเอามาจะได้ขาดสาม
พวกพวกเลดเบด เลดเบดเลดเบดเลดเบดอยู่ตรงอยู่ตรงเพชรเพชรสีเขียว
เฮ้ยอัพอัพ tier สองได้แล้วมามามาสี่เม็ดเลยสี่เม็ด อีกหนึ่ง
นี่เอาไป เอาไป
ตอนนี้เดี๋ยวเขามาเสี่ยงตายเอาไอ้นี่ให้เอา emerald แต่ไม่มี emerald เกิดสักอันเลย
เฮ้ยเชี่ยกูมีเพชรกูมีกูมี diamond ห้าเม็ดกูจะไม่ยอมให้หายไปปูน
เล่นเป็นบุกบ้านจีจี
เดี๋ยวปูน ไอ้ปูนมีเขียวสปาไอ้จัง
ไอ
มีเขียวสปาไอ้ปูนไหนบอกมีเขียว
คือเราเก็บไว้ในกล่องไม่ได้ใช้มันประดับบ้าน
ไอ้เซฟ ไอ้เซฟ
กูได้กูได้มีดเขียวกูได้มีดไอ้ไอ้เชี่ยเอ็มเราห้าเม็ด
ไอ้แจ็คเรากำลังจะฆ่ามันกลับเพื่อเอาของให้แจ็คปือ
เอ็มมาเล่าห้าเม็ดกูเอ็มมาเล่าห้าเม็ดกู
ไอ้พัด ไอ้พัดโยนนี่โยน
มาดิมาดิมาดิเอาของกูคืนมา
ไอ้พัด
ยิงยิงยิง
เอาของกูคืนมาเอาของกูคืนมา กูจะไล่ยัน
มาเร็วเร็ว
กูจะไล่มัน
มาเร็วเรียกพี่
กูจะไล่มึงกูใช้สมญานามวัดเลยหมาวัดหมาวัดตกไปดิโง่
มาพี่เรียกเร็ว
เฮ้ยได้ปะ
เฮ้ยได้เอ็มมาแล้ว
ได้ยัง
yes
ได้ได้มาสิบเอ็ดเม็ดได้มาสิบเอ็ดเม็ดได้
เลด เลดเบดตายด้วยเลดเบดตายเลดเบดตายด้วยประเด็น
ไอ้แซกเราขอมันมีของเราด้วยไอ้เวแปดเม็ดลูก
ได้เอ็มมามาสิบเอ็ดเม็ดได้ได้เหล็กมาพันสามร้อยก้อนได้เหล็กมาพันสามร้อยก้อนขาเว้ย
ไอ้แซก ไอ้แซกโอ้โหไอ้แซกมันขโมยไอ้มัน
ขาเว้ย
เฮ้ย lucky block drop อีกแล้ว lucky block drop อีกแล้ว
ต่อไป อย่างนี้เราจะไม่ช่วยเหลือไอ้แซกจำไว้
เดี๋ยวปูน
เพื่อนเวน
เอ็งเอ็งอย่ามาเล่นลิ้นปูน
เฮ้ย lucky block drop ของเราเฮ้ยโดนหัวโดนหัวรับเลยบล็อกเลย
เออจำไว้ แล้ว
อ้าว
ก็แค่ lucky block
ก็อ้าวเคียวไง
เฮ้ยโอ้โหตกเต็มชิบหายเลย รอรับสิครับรอรอเสด็จรอเสด็จ
รอรอรอ
เฮ้ยปูนเราของกล่องซ้ายเราของกล่องซ้ายปูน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 
เฮ้ยอาร์ พี จี แก้ว
ไอ้เหี้ยกูอะไรวะกูใช้แล้วกูวางมานี่
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คโดนตามอุ้ย
เฮ้ยเคียวเคียวเคียว
กูวางมานี่ปูนปูนมันไปแล้วสีแดงไปแล้วกูกำลัง
โอ้
เฮ้ยเลดเบด
ปิดกูปิดกูปิด กูกูกำลัง ปิดสีแดงทุกคนมันมาแล้วมันบุกมาแล้วปิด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 สีแดงปิดสีแดง
เอ้ย เอ้ย ยายายา
ปิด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  โอเคพัดมีเคียวไอ้ปูนมีดะเลดเบดและกูมีอะไรวะ
จริง
ที่จริงอะไอแซคต้องได้เลดเบดอ้าวแต่ไอปูนตายนี่หว่าลืม
เรามีเคียวเรามีเคียวสำรองไว้ในกล่อง เรามีเคียวสำรองไว้ในกล่อง
ทำไมกูไม่มีอะไรดีเลยวะ
เดี๋ยวพัดอย่ามั่วเรามีเคียวสำรองไว้ในกล่องด้วย
เขาเขาเขาลืมไปเขาลืมไป
ไหนวะเคียวไหนวะกูไม่เห็นมีเลยปูน
ไอเอาเองเอาเคียวให้แซกดิเอาเคียวให้แซกเอาเคียวให้แซก
ไหนวะปูนเองไม่เห็นมีเคียวเลยเองกะเองโปเอาแล้วเลดเบดมันสามารถเอาไปไว้ในกล่องได้ไหม
ไม่ได้เอาได้แค่เคียว
แล้วไหนวะเคียวไม่เห็นมีเลยเราอยากจะมี
ไอปูน
Blox Fruits กับเขาบ้างแต่ Blox Fruits เราไม่ทันเราขอในเบสบอล เอ้าไหนไม่เห็นมีเคียวเลยปูนอย่าบอกนะว่า
ไม่ให้
โอ้ อย่างเงี้ย
เอ็มเราเราโดนฆ่าตายซะยังไม่ให้เลยทำไมเราให้อ่ะ
เคียวแรก emerald
เรียบร้อยปูนเขาทำหุ่นเองตกตกตาย
เคียวแรก emerald
เออพัด ทำดีมาก เพื่อ
แล้วเองก็
emerald สิบห้า
เราตายหยอกหยอก
emerald สิบห้าเม็ดแรกเคียว
ไม่ไม่คุ้ม
emerald สามร้อยเม็ดแรกเคียว
เฮ้ยเขาคิดว่ามันคือทริคที่ดีแล้วนะเว้ย
ไม่คุ้ม
ในการเอาแบบทำทำตัวตกอ่ะเออเขาคิดว่าทริคที่ดี
ใช่ไงมันทำได้เราเคยโดนทำแต่ตอนนั้นเราได้แล้วแบบเหมือนเพื่อนสงสารนะเพื่อนทำให้
เฮ้ยดิวโด เราได้ดิวโดดิวโดดิวโด
เจน
เอออร่อยให้กินให้อร่อยนะดิวโดดิวโด
เดี๋ยวเราได้ยายาธาตุมา
เฮ้ยเขาเขามี emerald อยู่สามก่อน
เรามี emerald อยู่สิบหกก้อน
เอาละจิกจิกโกจิกโก
เคียวเคียวเคียว มันมีโอกาสเปิดได้เคียวแบบกล่องที่บล็อกธรรมดาป่ะ
มีมีโอ้ยใครปามาใครปามา
เฮีย นี่หายแล้วไง วังวนความมืดว่ะ
ไอปูนปามา
วังวนความมืดไอปูนได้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 
อยู่ด้วย
ได้ปูนได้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 ที่จะก่อสงครามใช่ไหมรู้เรื่องกระเบื้องร่อน
รู้เรื่องกับเบื้องต้น
โทษทีครับบ้านผมไม่ได้ใช้กระเบื้อง
อ้าว
รู้เรื่องปูนร่อนเอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวย
ขอโทษทีครับบ้านผมทำจากไม้
มึกมึก รู้เรื่องไม้ร่อน
<chuckles> ขอโทษทีครับบ้านบ้านผมไม่ทำจากไม้
กูไม่แน่ปลาหมึกมาเลยหมึกมันเจ็บ
อ้าว
<chuckles> สมเรามีน้ำยาเราเลื่อนไม่ลด
ปูแล้วหมึกเมื่อไหร่ ปูแล้วหมึกเมื่อไหร่มันจะหายอะ แต่เราก็ไม่ลดเหมือนกันเพราะดิวโดเรากันอยู่
พวกเองเขามีข่าวร้ายจะมาบอก
มันอยู่ถาวร หยอกหยอก
พวกเองเขามีข่าวร้ายจะบอก
นี่ไงอะไร
พัดตาย
เขา ใช่
โอ้วัดเคียวปูจะดื้อ ปูนแนะนำปูนเอาเคียวให้เราเหอะปูนปูนต้องสืบทอด
เฮ้ย lucky drop เฮ้ย lucky block โอ้โหแม่งดับตรงนู้น
เคียวให้เราเราสืบทอดเจตนารมณ์เราจะสืบทอดเจตนารมณ์ของเคียว ไว้ในกำมือเลย
no
lucky
ได้ได้ปูนได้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 
no
ไปเลยอีกา
เดี๋ยวเขาจะสืบทอดเจตนารมณ์เอง
เราใช้อีกาอิทาจิเราใช้อีกาอุจิวะอิทาจิอุจิวะอิทา
อยากอยากอยาก
ไม่กดผิด
จิ
เดี๋ยวมีฟรี
ไอ้ปูนไอ้เว เรามี lucky block หกก้อนไอ้หกหกบล็อก
ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนเราเอาไอ้ไอ้รักไอ้เวน เออดูเจ้าของ
อุ้ยได้คาถา
เพื่อนเจ้าของไม่ดูดดูดเจ้าของ
ไอ้ปูนไอ้ปูนได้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 
เอ้ย
เราไม่ได้เอาคาถาเราเอาแค่ของอย่างอื่น
ได้ได้ เอ้า เมื่อกี้ขุดได้เคียวแล้วมันตกโลกไอ้ หยอกหยอก เฮ้ยตอนนี้เรามี emerald ยี่สิบหกเม็ดแล้วเราจะเก็บให้ถึงสี่สิบเม็ดแล้วซื้อเกราะ
เอ้ยเฮ้ยบอย
ไอ้แจ็คสู้ดิ
เราไม่สนเราไม่สนเราไม่สนไอ้ปูนไอ้ปูนกู
ไอ้แจ็ค
อะไรนะจ๊ะกู
มี emerald ยี่สิบเจ็ดเม็ดไอ้สัสนี่ emerald กู
อะไรจ๊ะกูอะไรกับปู
ไอ้พาสู้ดิไอ้แจ็คมันไม่เฝ้าฐานน่ะ
อ้าวเตียงแตกเหรอ
กูมี emerald ยี่สิบเจ็ดเม็ดกูเห็นแก่ตัวไอ้ปุ้ย
อ้าวยัง
จะบอกนะยิงไอ้แจ็คสู้อ่ะมันก็ตาย
กูมีเจ็บ กูมียี่สิบเจ็ดเม็ดไอ้กูโดนไล่กูโดนไล่
<laughs> โดนไล่เลดเบด
นะโมนะโมตัสสะนะโมนะโมตัสสะ
ช่วย สู้เองก่อนหน้านี้เล่นไม่ช่วยเรา
ไอ้แซคเขาจะบอกว่าเขาช่วยไม่ได้เหมือนกันว่ะ
นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ
ไอ้แจ็คเราขอโทษนะพอดีเรามีเอ็มมันเรายี่สิบกว่ามิตรอ่ะเอ้ย
ช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย emerald กูยี่สิบเจ็ดเม็ดไอ้สัส
ช่วยตัวเองไปก่อนเถอะ
เดี๋ยว
เรื่อง
ช่วย
เขาขอ
ของไอ้แจ็
ลูกด้วยช่วย
เขาขอไอ้นี่ก่อนเขาขอเก็บดาบ
คดิไม่ใช่เรื่องของเรา
ช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยไอ้สักนี่
ดาบเพชรก่อนนะมึง
หายกูเดินรอบโลกวะเนี่ยกูเดินอย่างนั้นสิไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยอีกแล้วตกอีกแล้ว
ไอ้ emerald ยี่สิบเจ็ดเม็ดกูแม่งได้ไปแล้ว
ก็บอกแล้วให้เก็บไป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 ฟักไปฟักไปฟัก
ไอ้ปูนมึงไอ้ควาย
เราอะสู้เต็มที่ไอ้แจ็คก็ยืน เอ เอฟ เค
กูอะกูขอเคี้ยวดิ เก็บใหม่พวกมึงคนเดียวปูนค่ะ
อุ้ยได้ค่ะ
ก็เราสู้สุดเต็มที่แล้วแต่ไอ้แจ็ค เอ เอฟ เค คิดว่าเคียวชนะซื้อเกาะเพชรได้ทั้งก่อน
ไอ้ปูนเองเอาเองเองเองเอาไปซื้อเองซื้อกรอบเพชรก่อนไป
กูจะได้เกาะ emerald แล้วปูนเองอ่ะ
ไม่อะ
อะไรนะ
โอ้ย
ก็ไอ้แจ็คไม่ยอมช่วยสู้ถ้าช่วยสู้มันก็ตายแต่ไอ้แจ็คเอ
ไอ้คอร์สบอลมีใครเอาเปล่ามีใครเอาเปล่า
เอฟเค
ก็เองอะตายตั้งแต่มันมาเลยเรามีดาบมาดาบเหล็กมันจะไปช่วยได้ไงวะ
เขาขอ นะจ๊ะ
อืมช่วยได้มาแค่หูกรอบเพชรเรา
เฮ้ยธนู
ลองอัพให้ทั้ง damage ทั้งเกาะ
ไอ้จะว่าไปเราเห็นธนูมัน drop อยู่ไอ้บนเสาไอ้ตรงตอนที่เราหนีนะแต่แต่เราเราไม่สน
ธนูแบบแบบที่ไอ้แท็กถือนะ
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวไปหา
ไม่ตามมาดินี่ไงนั่นข้างบนนั่นน่ะพัดเห็นปะ
มันไม่ มันไม่ได้โหดแต่แค่ hitbox มันใหญ่
เนี่ยข้างบนเนี่ยพัด
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ต่อ เอ้าทำไมเรายิงไม่ได้วะ
ต้องมีลูกธนูก่อน
เรามีสามลูกสามดอกเนี่ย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 
มีคนบุกมาอีกแล้ว
เนี่ยพัดอันนี้ไม่ใช่ลูกธนูหรอปะครูอันนี้
บุกเตียง เตียง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นหอก
อ๋อ
เตียงแตกเตียงแตก
ไอ้ปูน
มันใช้ล่องหนมาได้เลย
เราไปสู้แล้วแต่ไม่มีใครช่วยเราสู้นั่นเห็นไหมมันมาน่ะไม่ยิงไม่ช่วยอะไรกันเลย
ปูเราช่วยไม่ได้เรามีดาบมา ไอ้เหี้ยเอ็มมันลอกหกเม็ดกู
คือไอ้แจ็คอะมีหอกแต่ไอ้แจ็คถือเล่นแบบไม่ยิงสักทีอะ
ไม่กูไม่รู้เป้าหมาย
ก็บอกอยู่อยู่บนเสาอยู่บนเสา
แล้วมันก็ตกตาย
อย่า อย่าโทษปูดิ เราโทษปูได้แต่ปูห้ามโทษนะเพราะปูเป็นคนชวนเราเล่นเบสบอล
ครับครับครับเออผมผิดแล้วขอโทษที่ผมผิดพาน
กือ
เออรู้ตัวก็ดี
มีเอ็มมาเล่าให้ทักสิบเม็ด
มีอ้าวเขาเขาจะเก็บซื้อดาบเอ็มเราพอดีเลย
รู้ โอ
อ้าว้
ยอย่าไปซื้อดาบไอ้มาเล่าดิไปซื้อเกาะอ่ะปูไอ้ไอ้พัด
เราจะ
เกาะไอ้มาเล่า
ไม่เกาะเกาะมันใช้สี่สิบเลย
โอ้ขาดขาดอีกยี่สิบเราจะได้แล้ว
โหแล้วมียี่สิบเจ็ดแต่เกือบได้แล้วอ่ะ แล้วเมื่อกี้เรามีหกหกนะเรามีสามสิบสามสิบสามเม็ดอะโอ้โหเจ็ดเม็ดก็ซื้อได้แหละปูน ปูนแล้วเตียงเตียงมันแตกได้ไงวะ
ไปสู้แต่บุก ก็มันมีอยู่บนเสาบอกเฮ้ยทุกคนมาอยู่หลังเสาข้างๆไม่มีใครฟังเราสู้ไม่ได้
เอ็งไปดู ไม่ไม่ไม่ปูนปูนเอ็งเอ็งลองหันหน้าเอ็งลองหันหน้าจอไปตรงเอ้ยเอ็งลองเดินไปตรงจุดจุดเกิดเหตุของเตียงนี่เราจะเห็นว่ามันเป็นยังไง
ตรงนี้ปะ
เดินไปดิ
ตรงนี้นะ
โอ้โหพุนเลยมันโยนมันโยนอะไรมาวะ
เนี่ยโยนเดินตรงตรงทางเพชรแล้วบอกเฮ้ยมันบุกมันบุก
ตอนนี้คือทางเดียว
โอ้โหเหลือโคตรเยอะเลย
ทางเดียวก็คือต้องต้อง เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค รอเตียงทุกคนแตกแล้วต้องใส่เตียงทีเดียว
เออใช่ เราเราก็รู้ไงว่าเดี๋ยว
แล้วเรา เอฟไ
เราก็รู้ไงว่าเรื่องเตียงเราสู้ไม่ได้เราเลยต้องดองของแล้วปูนก็มาบ่น
คือมันช่วยได้เว้ยคือเราอัพ damage เผลอๆดาบมันจะเท่าดาบเพชรตอนดาบเหล็กอะ ชุดเกราะไอ้แจ็คเผลอๆเกือบเท่าดาบ
เดี๋ยว
emerald
เรามีแค่ดาบเหล็กเองมันจะ
เอ้ย เผลอๆไม่มันช่วย
ไหน
เอ้ย
ได้เราเคยดาบเหล็กฆ่าเลดเบย์มาแล้วตอนอัพ
เอ้ยทุก ทุกทุกเตียงจะแตกภายในอีกสิบนาทีเอ้ยภายในอีกหนึ่งนาที
แต่เราบอกไอ้แจ็คไอ้แจ็คก็ตะโกนอย่างว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สุดท้ายเป็นไงเตียงแตก
เฮ้ยเสียงเสียงเพลงที่ไหน
เออมัน มันก็สู้ได้อะแต่มันเหมือนมันฉลาดอะมันเล็งเราอะมันเล็งเนี่ยเราอะเออ มันไม่เล็งคนที่มีเคียวอะ
แรงเราเราไปเป็นโล่แล้วแต่เรา
เอ้ยเด็ดเด็ดมา